ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่งานมหาเฮงครับผมเอาวันนี้ มาติดตามแนวทางพี่น้อง เซียนขุนไกรครับผมวันนี้จะปล่อยชุดสามตัวเด้อพี่น้องเด้อ อย่าพลาดครับผมฟังชัดๆวันนี้จะปล่อยชุดสามตัว รอติดตามไปพร้อมๆกันครับ นี่ก่อนครับผมสวัสดี เอฟ ซี เอาสวัสดีเซียน ขุนไกรครับผมเนาะอ่าคนร้อยกันทั้งประเทศเลยสำหรับชุดสามตัว เนาะพี่น้องเนาะมายกยก พึ่งมาฮอด พี่น้อง พึ่งมาถึงครับผม เอาก่อนอื่นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเอา ถึงฮอดถึงมือแล้วพี่น้อง น้ำใจ เอฟ ซี แฟนช่องแฟนคลับครับ อ่า เนาะแล้วก็ น้ำใจไม่เพิ่นแล้วก็ ร่วมทำบุญน้ำกันนะพี่น้องเนาะ อ่า
ที่ผ่า
กะบุญที่ยี่สิบห้าบ่
ที่ผ่าย้อนเนาะ
อ่าพี่น้องบุญบุญวันที่ยี่สิบห้านะแล้วก็ เอฟ ซี ให้น้ำใจเพิ่นมาน้ำใจเพิ่นต่างหากฝากเขาเจ้าไปทำบุญแน่ ฝากเพิ่นไปทำบุญเนาะก็มอบให้เด้อพี่น้องเด้อเอา อ่าขอบคุณหลายๆ อ่า ที่ เอฟ ซี อ่า สนับสนุน อ่าพ่อได้ค่าอันนั้นหมูกน้ำมันพี่น้องเพิ่นกะแล่นหากันมาเนื่องทึ่งเถือดสำหรับตัวเลขแนวทาง บุญวันที่พาที่
อืม
โอ้ มื้อนี้เปิดบ่กองกองเข่าด้วยว่าแต่ไหนฮือฮือได้เป็นถุงมามื้อนี้ ฮะพี่น้องเพิ่นได้เป็นถุงไม้ข่อยได้มื้อนี้อ่ะนี่ละถุงน่ากิน
ท่านใช้มือมันเดียว
นี่ หอยเอาต้น แกงหน่อไม้
ไม่
แกงหน่อไม้ อ่า
มันกับการพาเนี่ย
อ่าอันนี้ก็หน่อไม้ที่กัน กูไม่ได้ใส่ของเขามาให้เต็มมือนี่เดี๋ยวนี้
บัวไม่ท่านไปไปวัด
เขานี่ไม่ได้ใส่กองนี่พี่น้องย่านไม่ได้เปิดกล้องอยู่มือนี่ อ่ะ เขาไม่ได้เปิดกล้องแท้มือนี่ ใส่ถุงมามือนี่เขาไหม โอ้ยว่าจะได้เปิดกระติบเขาว่าแม่นต้นนี่
ไอ้ตัวไกลๆไม่มีผาก่อน
เออเออใกล้ๆวันก่อนสำหรับกระติบข้าวพี่น้องมือนี่ใส่ถุงมากซะก่อนเพิ่นว่า จะเพิ่งเปิด อ่า โอ้พวน
ผมว่า
พ่อได้ยำเมื่อยข้างกับไตว่าสั่น เนาะรอติดตามพี่น้องเพราะว่า อ่ามื้อนี้ อ่าเพิ่นจะเอา เออเดี๋ยว อ่าเพิ่นจะ เอาชุดสามตัวมาให้พี่น้องเพิ่นจะฟันส่วนตัวของเพิ่นเด้อ สำหรับชุดสามตัว อ่าเซียนขุนไก่ครับผม อ่านี่มาฮอดแล้ว ด่วนเลยว่าสั่นพี่น้องเดี๋ยวจะบ่ทันกัน เนาะแต่จะว่าจะเป็นตัวไหน มันใจบ่สามตัวนี่
ชื่อเนี่ย
เออ
ชื่อแล้ว
เอา
คือคือแต่มือไหนคนเนี่ย คือแต่มือบอกเรา
หาไว้แล้ว
คือแต่มือพื้นมือมือหาก่อนมือแรกเลย
ป๊าดโทษพี่น้อง ถามว่ามั่นใจไหมซื้อไว้แล้วพี่น้องงวดว่าขันสามตัว อัดหนักบ่
จะเขาคืนไหม
สามร้อยคูณสองร้อยว่าสั่นสำหรับอ่าหกสองเก้าเป็นบ่
ทำมาเขาเขาเขาให้ร้อยห้าสิบบาทนึงนะ
เขาขืนคือเก่าเตี้ย
เขาค่อยร้อยห้าสิบบาทนึง
อันนี้ก็ซื้อไว้แล้วนี่
ซื้อไปแล้ว
ป้าโทษ
สองมองเลยนะไม่ได้หรอก
โอ้สองชุดสอง
สองเจ้าสองเจ้า
สองเจ้า ซื้อไว้แล้ว
ซื้อไปจมือแรก
ย่านเขาขืน
เนี่ยเขาคืน
<laughs>
อย่าได้เงินไปเงินเนาะ
โอ้ยบอกว่าหันสิบ่เอาพันคูณพันเอาเงินมาให้แม่เพิ่นว่า
มันมีเงินเด้
เออ เลยเอาสามร้อยคูณสองร้อยให้แต่มันยังขืนอยู่พี่น้อง เนาะ อ่าแต่ว่าการนี่แหละการน้ำจิตน้ำใจนี่น้อยๆ เอฟ ซี เพิ่นแบ่งปันมา เนาะงวดนี้ท่านมันมีโศกกับจังอ่าบ่แน่นอนดอกพี่น้องเนาะ เพิ่นก็คัดสรรตัวเด็ดๆมาให้ แต่ว่าพระธุดงค์นี่วันที่ยี่สิบห้าพุ่นติ
ยี่หาบุญพอดีเลย
โอ้เฉพาะบ่ได้กองเข้ามาพี่น้องมัดใส่ถุงมาบ่ได้บ่ได้เปิดซ้ำ
ไม่ได้ ไม่ได้ไปวัดเด้
บ่ได้ไปติ
บ่
โอ้ เอาแต่มื้อนี้เพิ่นจะให้สุดสามตัวของเพิ่นโดยตรงด้วยพี่น้องเด้อ ของเพิ่นครับจัดไว้แล้วแม่นบ่จัดหนักไว้คือกัน ฮะ
ซื้อไปแล้วตัวมือแรกแล้ว
เอาเอาเอาไว้แล้ว
ไปแล้ว
ย่านหาบ่ได้
แล้วเขาอีกคืนนะ
โอ้
เดี๋ยวซื้อแล้วซื้อซื้อแล้ว มันเสียหัวแล้วมันมาไหนแล้ว
อ่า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  โอ้พี่น้องเดี๋ยวค่อยจะเขียนกำกับให้ อืม อืม เอาเสี้ยนขุนไก่พี่น้อง
กินโทษจากกัน
เซียนขุนไก่ อ่า งวดวันที่หนึ่ง อ่าเซียนขุนไก่ครับผม ให้พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ้ง อ่าอย่าจำผิดนะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเลขของเพิ่น โอ้อันนี้มีแต่สุดสามตัวล้วนๆเลยตัวนี้
ไม่ได้วิ่งเนี่ย
ฮะ
ไม่วิ่ง
อันนี้เน้นเฉพาะบนใช่ไหมนี่
อืมบนได้เลย
โอ้เน้นเฉพาะบน
อืม มีมีมีสองอย่างตัวมีตรงกับตัวกันตัว
โอ้
มีตรงกับตัวทำตัว
โอ้ เอาเอาพี่น้อง อ่ามี มีตรงกับอ่าสามตัวสลับพี่น้องบอกให้มัน อ่าดูดียักหน่อย <laughs> ทุกวันนี้มีสามตัวสลับ เนาะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นว่าให้สามตัวสลับซะ อ่าฟังตั้งจะดูดีอ่านักคำนวณ อ่า
ไม่จริงนะ
อ่า ไปเลยชัดเจนว่าพี่น้องโอ้ยเปลี่ยนมุมเนี่ยเจ้ามานั่งทางผิดไป
เห็นมันแจกมา
อ่าบ่แจ้งเว้ย เอฟ ซี สิตาไล่
มันมันเดี๋ยวซ่อง
อืม อ่ามานั่งให้พี่จักสิได้เห็นชัดเออบาดนี้พี่น้อง อ่าอาจจะหกในเรื่องวิวทิวทัศน์ อ่าเพิ่น ว่าสิเปิดกล้องเขาบ่ได้เปิดว่าสั่นเอาถุงมาแทนมื้อนี่ เฮ้ยบ่ทันได้เปิดกล้องเขาเอาเข้ามาแล้วพี่น้องเนาะมาฟังน้ำกันครับชุดสามตัวเบอร์ไหนก่อนเบอร์เจ้าจะเบอร์โทรลงบ่
ของเจ้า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 นะ
บ่เอาของกับของบ่ลงบ่
บ่บ่
เจ้เอาผู้ใดอยากมีโชคมีหมานผู้ใดมีโชคมีหมานได้เพียงเด้อก็ฝากอ่าที่บ้านเขามาก็ได้ก็จะเขียนไว้ยังดอกพี่น้องอ่าพระเจ้าเอาไปอ่าพระเจ้าเอาไปแล้วก็เฮ้ยเขียนกับกับไปซื้อหรอกพระเจ้าเอากระดาษเอาภาพไปเนาะก็เลยว่าเขียนมันเป็นของทีมงานเด้อพี่น้องเนาะอืมเพราะว่ามันเป็นของทีมงานอ่าพระเจ้าเอากระดาษไปเพิ่นก็เลยเอาไปก็เลยว่าย่านสับสนย่าน เอฟ ซี สับสนอ้าวที่ไปโพซ่องนั่นที่ไปโพซ่องนี่อ่าเนาะก็บ่เป็นหยังอืมอ่าผู้ใดมีโชคมีหมายก็ติดต่อทีมงานมาก็ได้พี่น้องเอ้ยใครอยากได้อะไรก็ได้ให้มาฮอดคือเก่านั่นแหละแต่ว่าสามตัวนี่เจ้ามั่นใจอยู่แม่นบ่
เชื่อเด้
หาไว้แล้ว
เชื่อแล้ว
บ่แม่นว่าปล่อยพ่อแล้วแล้วบ่แม่นบ่นี่ซื้อเองลงทุนเองคือกัน
ซื้อก้อนเลยนะ
ซื้อก้อนไว้เลย
มันไปไหนนะมันไปไหนนะ
เอามันเป็นธรรมดาเนาะเป็นธรรมดาของคนเฮามันก็อยากรวยธรรมดาเนาะอืม
กินอยากไปแล้วไม่ได้
อ่าหาอยู่หากินเพิ่นกันนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็ไอ้มินขอเวลาเพิ่นมาแป๊บเดียวนี่เพิ่นจะไปธุระอีนี่
ปลูกไว้นะ
อ่าไปปลูกอ้อยเพิ่นว่าอ่านาเทศกาลปลูกอ้อยท่านโดนก็ไปจังไหนก็สิเกี่ยวข้าวบ้านนี่แม่นบ่
แต่ว่า
โอ้ยจะติดตามหาไสได้บ้านนี่
เอาท้องหน้า
อ่าอันนี้คือสามตัว
อืมสามตัวแกนตัว
โอ
สามสามทุนละสามทุนละมักเลยเดียว
้ โอ้เอาจับจับไว้จับไว้เบิ่งพิจารณาเบิ่งดูบาทพี่น้องอ่าเอาชุดสามตัวพี่น้องพร้อมเปิดแล้วจะเป็นตัวไหนอ่า
พวกมันเหมือนเหมือนเนาะหนึ่งกับเจ็ดมันเดียวกันเนาะ
ฮะ
หนึ่งเจ็ดตัวเดียวกันไม่ให้เปลี่ยนหนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้
ที่
หนึ่งเจ็ดมันตัวเดียวกันนะใช่ไหมล่ะ
อืม
นี่ตัดท้องตัวนี่เนาะมันมาหลายคู่มันเนี่ยมันเพราะมันมันหนึ่งกับ
มันเป็นยังไง
หนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันมันเจ็บซับหางเจ็ดบ่มามันมันหนึ่งสินะ
โอ้เอาตัวตัวแทนตัวแทน
อืมให้มันเจ็ดบ่มามันหนึ่ง
ก็คือกันไว้กันไว้
มันกันกันไว้
โอ้ เอายกไปยกไม่ด้วยบาทเป็นจังไดที่ว่าอันนั้นบ่แม่นว่าหลายตัวเด้อพี่น้องเพิ่นว่ากันไว้ เนาะที่สำคัญก็คือ ห้าศูนย์เจ็ด เนาะห้าศูนย์เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่าห้าศูนย์เจ็ดครับ อ่า ห้าศูนย์เจ็ดแล้วก็ อ่าศูนย์หนึ่งห้า อ่าเพิ่นว่าตัวนี้หนึ่งกับเจ็ดมันอาจจะอ่าใกล้เคียงกัน
ถ้ากัน
ใกล้เคียงกันก็เลยกันไว้พี่น้องอ่าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ดห้าจังซี่เนาะคล้ายๆกันแม่นบ่
อืม
โอ้ ศูนย์หนึ่งห้า ห้าศูนย์เจ็ด สามศูนย์ห้า
สุกันกันตาย
คือตัวร่อง
สุกันตายนะ
ตัวกัน แต่ในสามศูนย์นี่ตรงกันที่สุดก็คือศูนย์ห้าเด้พี่น้อง
ศูนย์หาเออ
อ่าคือว่าเพิ่นวิ่งกับวิ่งศูนย์พร้อม
ต้องโตซื้อศูนย์หาก็ได้
อ่ะใครสองตัว
อืมศูนย์หา
งบหน่อย
ศูนย์หาก็ได้
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า
ศูนย์หาหนึ่งหาเออ
อ่ะเนาะ
แค่นั้นแค่นั้นเลย
ศูนย์ห้าหนึ่งห้า ล่องเจ็ดห้า
เขียนบ่นี่เขียนบ่นี่
ฮะ
เขียนบ่นี่
โอ้เดี๋ยว โอ้พี่น้องศูนย์ห้า อ่าเจ็ดห้า เพิ่นว่า
หาเก็ตจ้า
อ่าห้าเจ็ดเต
หาเก็ตจ้า
ถ้ามาได้เนาะหนึ่งห้าเจ็ดห้ามันบ่
อืมศูนย์หา
โอ้ศูนย์ห้าพี่น้อง